สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่กับช่อง Esc เก้าเก้าเจ็ด ก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็อยู่ในแมปแนว Obby นะ คุณผู้ชมที่อยู่ในเกมกับเรานะครับก็มีน้องชายผมเนี่ยนะครับน้องผิงนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปกันเลยคุณผู้ชมไปเฮ้ยคุณผู้ชมคือเวลาเราวิ่งแต่ละแต่ละก้าวนะครับมันจะมี มีสีด้วยนะฮะข้างๆเรา นะมีสี อาร์ จี บี สวยสวยสวยผมว่าแบบนี้ก็ทำสวยมากเลยนะ โอเคไป
โดนสีแดงตายไม่เอาเลย
ขึ้นไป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  <laughs> มันติดปีกว่ะเออมันชนอะ
ไม่มีชิปล็อกเหรอ
มีดิแต่ว่าเล่นอย่างนี้มันกว่าไง
แต่ในโทรศัพท์มันไม่มี
เออ อย่างนี้ไม่ได้หมุนไงเห็นปะ โอเค อันนี้เป็นจุดเอ่อ checkpoint นะครับก็คือจุด
เดสปา
save ใช่ไหม
ใช
ถูกต้องโอเคไปต่อแล้วขึ้นไปต่อครับ
่
ผมว่าผมอาจจะมองไม่เห็นทางเพราะว่า ปีกผมแม่งบังไว้เอ้าคุณผู้ชม คือตรงนี้ห้ามเหยียบนะฮะ
สีแดงห้ามเหยียบ
สีแดงห้ามเหยียบไปขึ้นไป
แต่หัวใจอย่าเหยียบอย่าเหยียบย่ำ
เฮ้ย นี่ <laughs>
เติม ของเติม
ของเติม
มีของเติมด้วยคุณผู้ชมเหมือนเป็นเหมือนเป็น
อย่าดัน
พรมอาลาดินทักอย่างหนึ่งนะฮะ ไปขึ้นต่อ เฮ้ยน้องผมไปไหนแล้ววะเฮ้ยรอรอพี่ดิต้องรอพี่ด้วยดิ ขึ้นไปไปอีก ทัชบายเอ่อเรดิโอนะฮะตอนนี้เรามาถึง checkpoint ที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเป็น stage สี่ใช่ไหมเขาเขาเรียกว่าเป็น stage ใช่ไหมฮะ stage สี่ละไปไปไปอุ้ย เอ้าเหยียบอย่าเหยียบสีแดง เฮ้ย ไม่ได้แอมไปหรอกน้องอุ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเฮ้ย โอเค stage ที่ห้าฮะผู้ชม
โนสโกไปข้างนอก
มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนี่หว่า
แต่ก็ตายตลอด
เหรอ <laughs> โอเคเช็ค stage ที่หกเอ้ยคุณผู้ชมมันเริ่มยากขึ้นแล้วครับเพราะว่า เริ่มมี
ทางมันเล็กลง
อันนี้ละ
อ่ะ
เห็นไหม
It's small
เออ โอ้โหคุณผู้ชม easy มากๆเมื่อกี้ยังยากอยู่เลยไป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  stage ที่แปดแล้วคุณผู้ชมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวผิงมานี่ก่อนผิงผิงมานี่ก่อนเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวใครนะครับขึ้นได้ stage เยอะที่สุดนะครับผมอ่าแล้วก็มาคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะครับผมเออใครขึ้นได้เยอะสุดนะครับผมพี่จะดูนะโอเคไปไปกัน stage ที่เก้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันเลื่อนได้นะฮะ สิบแล้ว
ระวังล่ะ ต่อให้เลยนะรอเลย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันมีอันนี้ด้วยเหรอฮะมันมีอันนี้ด้วยคุณผู้ชมมันมีปืนไอ้ปืนปืนเหมือนปืนตะขอเลยฮะ ไปขึ้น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  stage ที่สิบเอ็ด
อันนึง
สิบสองแล้วคุณผู้ชมไปไปไปขึ้นต่อ เดี๋ยวก่อนนะไปทางไหนอะ
อยู่ข้างบนแล้ว ทุกคนผมข้ามด่านมาได้ วิชาโกงขั้นสูงสุด
คือ
เอ้ยขึ้นไปได้ไงอะ
อยู่เนี่ย
ทางนี้เหรอ
เออใช้ทางนั้นแหละ บันไดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมันจะข้ามไปได้นะเอ้ยมีคนมาด้วยคุณผู้ชม นี่ใครเอ่ย มาสเตย์เฮ้ย
ไม่สาย
ผู้ใด
ไม่รู้ว่ะ ดีครับ กว่าจะพิมพ์เสร็จเขาวิ่งไปนู่นแล้ว
เออ
โอเคแป๊บนึงนะ ตอนนี้เรามาถึงที่ stage ที่สิบสามแล้วนะครับผม
ดู stage ตรงไหนอ๋อด้านซ้าย
ด้านซ้ายมือฮะ
ไม่ต้อง save ของ
สิบสี่แล้ว
ผม
ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้อง
รอพี่รอพี่เลยนะคะ
สิบห้าแล้วนะคุณผู้ชม เอ๊ะเหมือนมีคนขอเพิ่มเพื่อนเรา
อย่าไปรับเขา
เหรอ
อย่าไปรับ
ส่วนมากมากบางทีทีที่คนชอบ add หลาย ๆ คนเนี่ย
เขา
ครับผม
มีโอกาสเป็น
จะมา
hack
ปล้น
เนี่ย
เอาเหรอ
รหัส
เมื่อกี้เขาก็ add ตีมา add หลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเป็น hack ก็เป็นได้
ก็เป็นได้ใช่ไหมโอเค
ขึ้นมาเร็วๆแล้วพี่ ไปต่อแล้ว คุณผู้หญิงมา อาโลอาโล
เฮ้ย เออไปขึ้นไป เอบเอบ
รอพี่
โอเค
ไป
ตอนนี้เรามาถึง stage ที่สิบเจ็ดเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ไม่ทราบพูด
ขึ้นไปต่อเลยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาถึงที่ stage ที่สิบเก้าเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว
ครับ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 
ด้านซ้ายมือนี้นะครับเราจะไปต่อเรื่อยๆเลย
เลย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  อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมาวะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> นี่มันทั้งตี้นี่หว่า
ต้อง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็ตี้
ผิดทาง ไปผิดทาง
มันหล่นอะ
เอ้ยเอ้ยหน้าจอชอบซูมออกไปเลย
ไม่เป็นไรหรอก ยกเราขึ้นมา
ก็มาม่าบอกให้ขึ้นบน
เรียบปอไม่ต้องไม่ต้อง save หรอก
อึ๊บ มีมีปีนจรวดด้วยคุณผู้ชม
เวลาน่าจะไม่จำกัด
จุดกระโดดตบ
คือมันรวม ทุกด่านของ Tower of Hell ไว้เลยอะ
เอ้า เอ๊ะ เอ้า
อะไร
เอ้า เอ้า ผีหลอก
อ่ะ
นี่ด่านที่เท่าไหร่อะ
แป๊บหนึ่งเดินตกตลอดเลย โอ้ ไอเฮดยูฉันเกลียดคุณ
เอ้า
เดินตายอีกแล้ว
เฮ้ย คุณผู้ชม
What the
นอนหนู ร้อยสามสิบเอ็ด มันขุน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ ยี่สิบเก้า เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชม
เป้าหมายของเราคือด่านที่เท่าไหร่ครับ
ซึ่ง ซึ่งน้องผมก็ไปได้ไกลมากเลย แล้วก็หายไปแล้ว นู่นนู่นอยู่บนนู้น สองคนนะ เฮ้ย
เรียจาวู
มันก็ มันก็จะ เราห้ามโดนสีแดงนะคุณผู้ชม ถ้าโดนแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้กลับมาที่เดิม
โดนทีมคุยกับร่างม่วง
เฮ้ยเหี้ย ด่านนี้ยากว่ะ เริ่มยากขึ้นนะคุณผู้ชม เมื่อกี้ยังง่ายอยู่เลยนะครับผม
อยากยากกว่านี้ไหมล่ะ
เฮ้ยชุบ
The Tower of Hell
เฮ้ยชุบ
ตัวเล็กนี่มันชอบบัง
สีชมพูสุดหวานแหวว
What the
เป็นไร
กระโดดผิด กระโดดตกลงไปชั้นล่างไง
อ้าวเหรอ
อะไรเนี่ยโดนัท อีโรตี้แบดมินตันเขาเกาจมูกก่อน
ไม่รอเว้ย ทำไมที่เอารหัสนี้มาเล่นนะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนรหัสไง Easy day
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ พี่ก็มาถึงด่านที่ ห้าสิบห้า เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กำลังจะขึ้นไปต่อเรื่อยๆนะ
ผมกูยังไม่ได้กินข้าวอะไรเลย ฮ่า ข้าวเรียกว่าพลี
เฮ้ยชุบโอ
ตาดา
อ่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงด่านที่ หกสิบ เรียบร้อยนะครับผมก็มีน้องชายผมสองคนนะครับผม แล้วก็เอาเป็นว่านะครับผู้ชมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม
วิ
แล้วก็เดี๋ยวใครนะครับผมที่เล่นได้ ได้ด่านเยอะกว่าพวกพี่นะครับผมก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม
ใจ
รางวัลคืออะไรครับ
ไปแล้วเจอกัน ส่งมาส่งส่งภาพมาให้ในเพจนะครับผมเดี๋ยวพี่จะดูนะครับว่าใครเล่นได้เท่า
Discord หรืออะไร
ได้ด่านเท่าไหร่นะครับผมในเพจ
ในเพจเฟซเหรอ
ในเพจ Esc เก้าเก้าเจ็ด นะครับผมไปคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปละเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ครับครับครับ
That's left is a window to my soul.
เฮ้ยที่อยากเห็นสาย พระเจ้า แล้ว
Come and get it.